ราบขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณคุณแม่ยุ้ยนะคะ ที่เมตตานะคะ สาธุบุญกับคุณแม่นะคะ ขอบพระคุณคุณแม่ค่ะ ผลไม้หกตะกร้าค่ะ สิบสองตะกร้าค่ะ สิบแปดตะกร้าค่ะ ตะกร้านะคะ ขอบพระคุณคุณแม่ยุ้ยนะคะ ที่เมตตานะคะ จะป้อนเป็นผลไม้กับอ้อยนะคะ ขอบคุณครับ ขอบคุณแม่ยุ้ยครับผม กราบขอบพระคุณคุณแม่ค่ะ สาธุบุญกับคุณแม่ยุ้ยด้วยนะคะ อ้อยหนึ่งมัดค่ะ อ้อยสองมัดค่ะ อ้อยสามมัดนะคะ สี่มัดค่ะ ห้ามัดค่ะ มัดค่ะ เจ็ดมัดค่ะ แปดมัดค่ะ เก้ามัดค่ะ อ้อยสิบมัดค่ะ กราบขอบพระคุณคุณแม่ยุ้ยนะคะ ที่เมตตานะคะ ขอให้แม่ยุ้ยมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ ร่ำรวยเงินทองค่ะ คิดสิ่งใดสมหวังทุกประการนะคะ ขอให้มีโชคมีลาภค่ะ ไม่เจ็บไม่จนนะคะ มีเงินแสนเข้าบ้าน มีเงินล้านเข้ากระเป๋าทุกวันนะคะ ขอให้ธุรกิจกิจการเจริญรุ่งเรืองยิ่งใหญ่ยิ่งขึ้นไปนะคะ ค่ะขอบพระคุณคุณแม่ยุ้ยนะคะ ที่เมตตานะคะ สาธุบุญกับคุณแม่ด้วยค่ะ